ว่างๆออกมาหา ผึ้งเม่มกันครับ ข้างทุ่งนาครับผม ตรงไหนน่าสงสัย ก็สิแวะเบิ่งครับผม แต่รกครับ แถวนี้รกแฮง พุ่มนี่น่าจะมีนะเนาะ แต่ก็ไม่เห็นครับผม เคยได้นะแถวนี้ แถวนี้รังใหญ่สุดละ เม่มครับ ถ้าเจอนี่รังใหญ่เลยแหละครับแถวนี้ เดินมาไกลละไม่เห็น เดี๋ยวเดินดูตรงนี้จักหน่อยครับ ไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาหรอกครับ เดินมาดูไว้ก่อน วันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะครับ วันเฮ็ดงาน แต่ว่าว่าง ไฟดับครับผม ไฟโรงงานดับ เลย เดินออกมาดู ดูพุ่มนี่ครับ น่าจะมีนะ เนาะ ดู น่าจะมีนะ แบบนี้มันน่าจะอยู่นะ ผึ้งมิมนานี่ไม่รู้มันขึ้นสูงหรือลงต่ำครับผมหน้าฝน ผมก็ไม่ใช่เซียนมิมครับ ผมเห็นเขาหาผมก็หาไปงั้นแหละ บางที่มันรกเกินไปมันก็มองไม่เห็นนะครับ นกอะไรวะ มีนกบินออกซะด้วย โอ้มีแต่ที่นารุ่นทั้งนั้นเลยครับ ยังไม่เจอเลย ฝนตกหยุดใหม่ๆครับไม่กล้าเดินเข้าไป ส่องดูดีๆ พื้นมันรกกลัวเหมือนกันครับผม นี่ครับโรงงาน แถวนี้นกหลายด้วยครับ นี่น่าสงสัย อะไรดำๆ ใช่ไหมนะ โอ้ใช่จริงๆด้วยครับผม โอ้เจอแล้วครับ เจอแล้วครับรังหนึ่งครับผม รังใหญ่ด้วยนะ โอ้มองไม่ดีไม่ค่อยเห็นนะครับรกครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง ขนาดอยู่ขนาดนี้ยังมองไม่เห็นเลย โอ้รังใหญ่ด้วย เห็นไหมครับ นะหลายๆนะ โอ้โห อยู่อย่างรกนะครับ อุ้ย รังใหญ่ด้วย แต่วันนี้ไม่มีอุปกรณ์มาเอาหรอกครับ เดินมาดูเฉยๆ โอ้โห แม่ยุบยับยุบยับเลย น่าจะมีหัวน้ำครับผม เห็นหัวน้ำอุ้มๆ แต่จะมีน้ำไหมแค่นั้นแหละ โอ้ แม่มันรู้ตัวแล้วครับ บินออกมาแล้ว เห็นไหมครับพี่น้อง อุ๊ย อุ๊ย มาแล้ว มาแล้ว ถอยครับ ถอย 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 ไม่มีควัน ไม่มีอะไร เดี๋ยววันหลังมาจัดครับผม โอ้ เกือบโดนตัวนี้ เกือบโดนฟรีๆ ตัวนี้ โอ้ ฝนตกหยุดใหม่ครับผม ดูฟ้ามืดปึ๊บมาอีกอะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวเจอละ เดี๋ยววันหลังผมสิมาเอา พบกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ